สดกับใส่ถุงมันมีความแตกต่างกันมากปะ
ต่างหนูต่างเพราะหนูรู้สึกว่าถ้าใส่ถุงอ่ะคือมันมีความแบบลื่นมากกว่าใช่ไหม
อืม
เออบวกกับที่ผู้หญิงคนเรามันมีน้ำหล่อลื่นอยู่แล้วมันก็เหมือนแบบยิ่งทำให้ลื่น
อ่า
ก็ถ้าขนาดผู้ชายไม่ได้ใหญ่ ที่เท่ากับพอดีกับของเราอ่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยฟินอ่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันเล็กด้วยแล้วทีนี้มันลื่นเยอะด้วยแต่ถ้าแบบขนาดได้อย่างเงี้ยขนาดได้ไซส์ได้ใส่ถุงก็
อ่า อ่าใช่
ลื่นก็ไม่ติดไงแต่บางทีมันยังเจอปัญหานี้อยู่ไงเพราะว่าเราบางทีพี่คุยกันเราก็ไม่ได้ไปขอดูเขาก่อนเลยป่ะ เตงใหญ่ป่ะอย่างเงี้ย <laughs> บางทีก็คบจนรู้สึกไปแล้วว่าถึงแบบพอมาได้กันเนี่ยถึงจะรู้ว่าแบบของเขาเล็กไงทุกวันนี้
ไม่ทุกวันเนี้ย
ฉันมีติดห้องไว้เลยค่ะเพราะว่าอะไรไม่รู้ว่าแบบ คนไหนที่มาแบบว่าเล็กไง
อ่า
เช็คก่อนไงเนี่ยอยากจะแนะนำตัวนี้เลย NP Gel ถ้าแกมีปัญหาแกเช็คไปใช่ปะไอตอนที่จังหวะบิวอะเช็คไปแล้วแบบว่าเล็ก
อ่า
มีกลิ่นด้วย นี่ค่ะสะกิดผู้ชายเลยเตงเขามีตัวเนี้ย
โห
ใช้ดีนะลองดิแต่แบบว่าไม่ใช่ไปเบรกเขานะว่าแบบเตงเหม็นมากเลยไม่ได้นะแต่ว่าจะใช้ดีดิใช้ดีนะลองดิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยพี่ก็มีพกติดห้องไว้เลยตอนเนี้ยเพราะว่า
มันช่วยอะไรบ้างอ่ะ
มีคนแนะนำมาแนะนำจนแบบว่าใช้เองแล้วทีนี้ติดตอนนี้
อ่า
NP Gel ก็คือช่วยในเรื่องของลดกลิ่นอับแล้วก็เพิ่มขนาด